รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงในจังหวัดแพร่ครับซึ่งเมื่อช่วงวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมนั้นมีงานที่สำคัญในการนี้พระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮท่านจะได้เล่ารายละเอียดให้เราได้ฟังและผมจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงแห่งนี้ครับ
วันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ของชาวเราทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิต ทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ เพราะเราท่านทั้งหลายทุกท่าน ทั้ง 16 จังหวัดนั้น ได้มีโอกาส ร่วมกัน ถวายพระพรชัยมงคล เจริญ พระมหายุสมธรรม ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้น อันวาระเฉลิมพรรษาของพระองค์ และก็เป็นโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนอกจากที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ถวายพระพรชัยมงคล เจริญนวกหายุสมธรรมในโอกาสอันสำคัญนี้แล้ว พระวัดพระธาตุช่อแห่นี้ก็กำลังประกอบพิธีในการสมโภชองค์พระธาตุซึ่งได้ปิดทองขึ้นมาใหม่ และเป็นโอกาสในการที่จะได้ฉลอง พระบรมธาตุที่ได้ทำการบูรณะสังขรณ์ใหม่นี้ในโอกาสเดียวกัน ถือว่าเป็นสิริมงคลในส่วนของเราทั้งหลายด้วย และเราท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันถวาย พระราชกุศลแด่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐด้วย ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งกับชาวเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมประชุมกันณที่นี้อย่างพร้อมเพรียง เราทั้งหลาย ความตั้งใจของคณะสงฆ์ และความตั้งใจของพระสงฆ์นิกรประชาชนทั้งหลายในเขตหนเหนือและในส่วนโดยทั่วไปนั้น ต่างมีความรู้สึกมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ นั้น เราท่านทั้งหลายก็ทราบดีอยู่ ในพระราชกรณียกิจส่วนต่างๆนั้น เราจะได้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยที่ทรงพระเยาว์โดยลำดับมานั้น เราจะได้เห็นพระราชกรณียกิจต่างๆที่ตามเสด็จ พระราชบิดาและพระราชมารดาไปในถิ่นในที่ต่างๆ ทรงขวนขวายทรงมุ่งมั่น ในการปฏิบัติราชภาระต่างๆที่มอบหมายด้วยความตั้งใจด้วยความเต็มใจด้วยความเสียสละ ด้วยพระพักตร์อันแจ่มใส ในการที่จะสนองพระราชภาระธุระต่างๆนั้นให้เป็นไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นราชกิจส่วนต่างๆในส่วนต้องพบปะกับประชาชนบ้าง บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในถิ่นในที่ต่างๆนั่นบ้าง หรือในการให้คำแนะนำให้การอบรมให้การสั่งสอน พระราชทาน สิ่งของ อันเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อประชาชนยามประสบภัยต่างๆที่เกิดขึ้น หรือพระราชกรณียกิจต่างๆที่ ทรง มอบหมายภาระธุระให้สมเด็จพระองค์พระคุณประเสริฐนั้น ในสมัยที่เป็นมกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติภารกิจต่างๆนั้นอย่างน่าชื่นใจ เราท่านทั้งหลายจักได้เห็นความตั้งใจอันมุ่งมั่นของพระองค์และการปฏิบัติอย่างจริงจัง สมพระเกียรติสมสถานะและเป็นไปที่เราท่านทั้งหลายจะพึงกำหนดจดจำน้อมลึกถึงเป็นแบบแผนเป็นแบบฉบับเพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ซาบซึ้งในวัตรปฏิบัติต่างๆที่มีที่อยู่นั้น นั่นเป็นพระราชกรณียกิจที่รับสนองพระราชบิดาพระราชมารดา ทรงตั้งใจสนองอย่างมุ่งมั่นและอย่างจริงจัง เพื่อให้กิจการงานต่างๆที่ทรงรับภาระธุระนั้นเป็นไปโดยสะดวก เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพระราชกรณียกิจต่างๆที่เราทั้งหลายได้เห็นนั้น ก็จะได้เห็นในทุกส่วนไม่ว่าใกล้ไม่ว่าไกล ไม่ว่าในถิ่นธุรกันดารชายแดนอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม รับพระราชธุระต่างๆนั้นอย่างมุ่งมั่นและอย่างจริงจัง และในขณะเดียวกันก็ทำด้วยความตั้งใจ ทรงทำด้วยความเสียสละ และมีพระทัยเบิกบาน ทรงปราศัย ทรง สนทนาปราศัยกับประชาชนอย่างตั้งใจและอย่างเป็นกันเอง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งต่อพระสงฆ์นิกร เป็นแบบฉบับและเป็นแบบอย่างให้พระสงฆ์นิกรนั้นได้ซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจต่างๆและกำหนดจดจำไว้ ในใจของตนเองเพื่อเป็นเนติแบบแผนแบบฉบับในการที่จะดำเนินการในการที่จะเป็นเครื่องระลึกถึง พระราชกุศลอันพระองค์ผู้ทรงพระคุณประเสริฐนั้นได้บำเพ็ญให้เป็นไป เราท่านทั้งหลายก็ย่อมประจักษ์ อย่างจริงแท้แน่ใจอยู่กับเราท่านทั้งหลาย และโดยเฉพาะว่าพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวข้องกับการพระศาสนา ท่านทั้งหลายก็จะได้เห็นว่าทุกประการนั้นเป็นไปด้วยความละมุนละม่อง ด้วยความเคารพศรัทธาภาษาทะในศาสนาอย่างจริงจัง ในทุกการทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐคือพระราชบิดาพระราชมารดาก็ตาม หรือในการแบบพระราชกรณียกิจ อันเป็นส่วนของการคณะสงฆ์เป็นส่วนเฉพาะของพระองค์ก็ตาม ทรงปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่นด้วยความเต็มใจด้วยความเสียสละ ด้วยศรัทธาภาษาทะเป็นอย่างยิ่ง ภาพต่างๆเหล่านี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นและมีอยู่ เป็นภาพที่ประทับใจกับเราท่านทั้งหลายโดยประการทั้งปวง ทรงพระราชทานคำแนะนำในส่วนต่างๆ ไม่ว่าในยามที่ประเทศชาติประสบภาวะเช่นใดก็ตาม พระองค์ดำรงอยู่ในฐานะเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยอย่างยิ่ง ทรงให้ความ นับถือให้ความเป็นกันเอง นึกถึงประชาชนเป็นที่ตั้ง พระราชทานพระราชทรัพย์ก็ดี พระราชทานกำลังใจก็ดี พระองค์กระทำพระองค์นั้นให้เป็นตัวอย่างอย่างสำคัญในส่วนต่างๆ ก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประทับใจเราท่านทั้งหลายโดยประการทั้งปวง และในส่วนของการพระศาสนานั้น นอกจากพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญปฏิบัติให้เป็นตามโบราณราชประเพณีแล้ว ยังปฏิบัติด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใสในพระศาสนา ในวาระตรงนี้ท่านทั้งหลายก็คงที่จะได้อนุโมทนา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นของพระองค์ ในวาระที่พระสงฆ์สามเณรท่านจะสอบบาลีสนามหลวงก็ตาม หรือจะตรวจข้อสอบบาลีสนามหลวงก็ตาม สอบครั้งแรกก็ตาม สอบครั้งที่สองก็ตาม ในวาระตรงนี้เป็นความยากลำบากในเรื่องของความเป็นอยู่ เพราะประสบภัยอันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน กระนั้นในการสอบของพระสงฆ์นั้น พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ที่เข้าสอบ แด่พระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ในการตรวจข้อสอบ แก่พระสงฆ์ผู้ทำหน้าที่กำกับการห้องสอบ ในส่วนต่างๆนั้น ทรงพระราชทาน กำลังใจ ทรงพระราชทานสิ่งของพระราชทานไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารหรืออุปกรณ์การสอบโดยประการทั้งปวง นั่นเป็นส่วนการอุปถัมภ์ค้ำชูการพระศาสนา หรือในการจัดหาตำรับตำราเรียนสำหรับพระสงฆ์ก็เกรงว่าพระสงฆ์นั้นท่านจะมีหนังสือที่เป็นตำรับตำราเรียนไม่ครบ พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้น ก็ สละพระราชทรัพย์ในการที่จัดจางทำจัดพิมพ์หนังสือ ถวายความสะดวกกับพระสงฆ์ให้ได้เรียนให้ศึกษาได้โดยประการทั้งปวง นั้นนับว่าเป็นมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่มีต่อ คณะสงฆ์ที่มีต่อการศึกษาเล่าเรียนในส่วนต่างๆโดยประการทั้งปวง พระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างนี้เราท่านทั้งหลายก็คงที่จะรับทราบและก็จะได้อนุโมทนาในพระกุศลศรัทธาอันมุ่งมั่นและอันสำคัญตรงนี้ของพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐโดยประการทั้งปวง ในวาระอันเป็นมิ่งมงคลนี้ เราท่านทั้งหลายทุกท่านทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ณที่นี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธาน พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกส่วนงานนั้น ต่างได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกันในที่นี้อย่างพร้อมเพรียงอย่างน่าชื่นใจ นั่นแสดงออกถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นในการที่จะถวายพระพรชัยมงคล แด่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นของชาวเราทั้งหลายในส่วนของภาคเหนือในส่วนของหนเหนือ ในขณะนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะได้เห็นว่าพระเถระของหนเหนือ ในส่วนของท่านเจ้าคณะภาคท่านรองเจ้าคณะภาค ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านรองเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลายในเขตหนเหนือทั้ง16จังหวัดนั้น ท่านได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้เพื่อถวายพระพรชัยมงคล พร้อมทั้งส่วนราชการดังได้กล่าวแล้วว่ามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสมหวังพ่วงบางโพท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมทั้งส่วนราชการต่างๆในส่วนสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็มีเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ได้มาร่วมกันประกอบพิธี อย่างน่าชื่นใจตรงนี้เพื่อต้องการที่จะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นณวาระโอกาสอันสำคัญนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ สำรวมจิต ตั้งกัลยาณจิต และตั้งกัลยาณเป็นกัลยาณผล มีขึ้นเกิดขึ้นเป็นขึ้นเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งพระบรมวงศาวงศ์ของพระองค์นั้น ทรง พระเกษมสำราญมีพระสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์ เป็นร่มแก้วฉัตรเกล้าเป็นร่มโพธิ์ฉัตรชัย ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดจิรัฐิติกาลเทอญ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน นับว่าเป็นโอกาสอันดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทาง จังหวัดแพร่ ร่วมกับวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง และก็คณะสงฆ์หนเหนือ และ ไปจนถึงกระทรวงวัฒนธรรม ได้ มาจัดงานหลากหลายณพื้นที่ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 เริ่มต้นของการที่จะ จัดงานนั้นก็คือสืบเนื่องมาจากที่วัดพระธาตุช่องแฮพระอารามหลวง ได้ร่วมกับจังหวัดแพร่ ได้การทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ องค์พระบรมธาตุช่องแฮ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือพระเกศาธาตุและพระข้อศอกซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์มาตั้งแต่ วันที่ 1 มกราคม 2565 และ ตามสัญญาจะต้องสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน แต่ก็ไม่สำเร็จ จนถึง มาถึงเดือนกรกฎาคม ก็ต้องการให้สำเร็จในวันที่ 20 กรกฎาคม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินการไปตามขั้นตอนอย่างนี้แล้ว ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำบุญสมโภชองค์พระบรมธาตุช่องแฮจึงเกิดขึ้น ในเดือนกรกฎาคมก่อนวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคมนี้ ประจวบกันนั้นก็คือวัดพระธาตุช่องแฮได้รับโปรดยกฐานะจากวัดราชเป็นวัดพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2549 มาจนถึงปี 2565 ก็คือวันที่ 23 มิถุนายน 2565 ก็จะเป็นการครบ การเป็นวัดพระอารามหลวงครบ 16 ปี ดังนั้นฐานคิดตรงนี้จึงเป็นแนวความคิดที่จะนำงานทั้งสองงานของวัดพระธาตุช่องแฮ มาจัดในคราวเดียวกัน คือการสมโภชองค์พระบรมธาตุช่องแฮและ 16 ปีพระอารามหลวงมาจัดในพร้อมเพรียงกัน ในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมนี้ เมื่อความคิดตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็จึงเป็นโอกาสอันดีที่ทางคณะสงฆ์หนเหนือจะต้องจัดพิธี นวคหายุสมธรรม เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วย จึงเป็นโอกาสอันดีที่คณะสงฆ์หนเหนือโดยการนำของพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะ หนเหนือ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ได้มอบหมายภารกิจนี้ให้กับ คณะสงฆ์ภาค 6 ซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6 ก็ สำรวจตรวจตาว่าจังหวัดไหนที่จะมีความพร้อมในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม ก็ได้มากำหนดเอาที่จังหวัดแพร่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเพื่อให้สอดคล้องกับการจัดงานรวมพลคนปีขานปีด้วยเพราะเราถือว่าวัดพระธาตุช่อแฮมีเจดีย์ คือพระบรม ธาตุช่อแฮซึ่งเป็นเจดีย์ที่ตามคติความเชื่อคือพระธาตุประจำปีเกิดปีเสือปีขานและประจวบกันนั้นก็ทางวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงก็พร้อมที่จะจัดงาน สมโภชองค์พระบรมธาตุช่อแฮ และ 16 ปีพระอารามหลวงด้วย ทางวัดพระธาตุช่อแฮร่วมกับคณะสงฆ์ จังหวัดแพร่คณะสงฆ์ภาค 6 จังหวัดแพร่ก็ พร้อมที่รับ เป็นเจ้าภาพในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมนะเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับถือว่าเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งที่จะได้นะ ถวายนะเฉลิมพระเกียรตินะเป็นการน้อมถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในนามคณะสงฆ์หนเหนือนะพร้อมกับส่วนข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักงาน นะฮะพระพุทธศาสนาจังหวัด16จังหวัดภาคเหนือนะคณะสงฆ์หนเหนือ16จังหวัดได้มาพร้อมกันนะ พระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงก็ได้จัดถวายอย่างสมพระเกียรตินะในโอกาสวันนี้ ประจบกันนั้นก็นะทางกระทรวงวัฒนธรรม ก็จะต้องมีการจัด นะมหกรรม นะวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะก็เริ่มต้นจากภาคใต้ที่จังหวัดพัทลุงจากนั้นก็เวียนไปที่จังหวัดภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์จากนั้นก็ต้องเวียนมาที่ภาคเหนือ พอภาคเหนือก็เริ่มมากำหนดเอานะที่จังหวัดแพร่นะใช้พื้นที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเป็นสถานที่ในการจัดประกอบ ของการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวม่วนอกม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮจึงเป็นการอันยิ่งใหญ่เป็นงานบูรณาการ ทั้งส่วนของกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มีนะ มาเป็นประธานก็คือ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มาเป็นประธานในการเปิดแล้วก็มีดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงก็มากล่าวในงานและท่านผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพ ก็มากล่าวการต้อนรับพร้อมกันนั้นก็มีวัฒนธรรม จังหวัด17จังหวัดภาคเหนือก็มาด้วยพร้อมกับเครือข่ายวัฒนธรรมของ17จังหวัดภาคเหนือก็มาจัดบูธจัดแสดงนิทรรศการของดีอะไรต่างๆนะที่วัดพระธาตุช่อแฮนะตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 พร้อมกับการสมโภชนะฮะ16 ปีพระอารามหลวงสมโภชพระบรมธาตุช่อแฮ 24 ถึง 28 นะและพิธีเจริญพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นเวลาจังหวะเหมาะเจาะที่สุดเลยของการจัดงานในคราวเดียวกันนี้นะและหลังจากวันที่ 26 ไปแล้ววันที่ 27 กรกฎาคมก็ทางวัดพระธาตุช่อแฮได้อาราธนาพระสงฆ์ภายในจังหวัดมารับจตุปัจจัยธรรมเจริญพุทธมนต์ ในการสมโภชองค์พระบรมธาตุช่อแฮและวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางวัดพระธาตุช่อแฮได้เสนอผ่านวัฒนธรรมจังหวัดและโดยผู้ว่าราชการจังหวัดทำเรื่องขอพระราชทานผ้าไตรและน้ำสงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนี้ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานผ้าไตรและน้ำสงได้โปรดมาเรียบร้อยแล้วก็ได้อัญเชิญมาตั้งภายในพระอุโบสถนี้จากนั้นในวันที่ 28 กรกฎาคมเวลา ประมาณบ่าย 2เป็นต้นไปจะได้ประกอบพิธี นะเจริญพุทธมนต์แล้วก็ถวายผ้าไตรและน้ำสงฆ์พระราชทาน ในภาคบ่ายของวันที่ 28 วันเฉลิมพระชนมพรรษาถือโอกาสนะสมโภชองค์พระบรมธาตุช่อแฮพร้อมกับนั้นก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพ ได้เข้าเฝ้านะสมเด็จนะพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้รับประทานต้นพระศรีมหาโพธิ์นะมาเพื่อมาปลูกที่จังหวัดแพร่นะที่วัดพระธาตุช่อแฮในโอกาสที่นะฉลองครบรอบ 16 ปีการยกฐานะจากวัดราชเป็นวัดพระอารามหลวงจึงเป็นวาระโอกาสที่มาบรรจบนะเหมาะเจาะอย่างดีเหมาะสมสมควรที่จะได้จัดคราวเดียวกันนี้นะเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะทั้งนะฮะงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทย นะฮะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ม่วนอกม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนืองามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮรวมคนคนปีขานพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม คณะสงฆ์หนเหนือโดยการนำของพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ นะฮะเจ้าคณะภาค 4 5 6 เจ้าคณะจังหวัด นะ16 จังหวัดนะหนเหนือทั้งหมดเลยนะมาพร้อมกันณพระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงก็ได้จัดพิธีนะนวคหายุสมธรรมถ้าพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆก็คือการสืบชะตา นะทูลขวัญนะฮ้องขวัญนะทูลพระขวัญนะแล้วก็เทศธรรมศาลาวิชาลสูตรนะฮะน้อมถวายเป็นพระราชกุศลและอย่างสมพระเกียรติอย่างยิ่ง และทางวัดก็ได้สมโภชองค์พระบรมธาตุช่อแฮหลังจากที่ศรัทธาประชาชนทั้งหลายทั่วสารทิศนะตลอดทั้งครึ่งปีได้ช่วยกันระดมทุนนะเป็นปัจจัยเป็นแผ่นทองจังโกแผ่นทองคำเปลวเป็นทองคำแท้นะทองแท่งทองคำรูปพรรณได้ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยด้วยประการทั้งปวง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่มทองคำได้ถึง 8.88 กิโลกรัมนับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระองค์พระบรมธาตุช่อแฮด้วยนะและประจวบเหมาะกันนั้นนะก็คือนะได้รับพระราชทานทั้งผ้าไตรและน้ำสงฆ์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะได้ประกอบพิธีถวาย ถวายพระบรมธาตุช่อแฮวันที่ 28 กรกฎาคมด้วย นะและก็ได้รับประทานต้นพระศรีมหาโพธิ์จากพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกผ่านท่านผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำมาปลูกในโอกาสครบรอบ 16 ปีพระอารามหลวงวัดพระธาตุช่อแฮในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นี้และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพี่น้องประชาชน ชาวแพร่นั้นได้มีโอกาสได้มาแสดงออก ความเคารพนอบนบบูชาในพระรัตนตรัย ในองค์พระบรมธาตุช่อแฮ ได้จัดขบวนแห่ถึง8 อำเภอ นะฮะ8 อำเภอแล้วก็มาฟ้อนปูจาไหว้พระธาตุช่อแฮถึง 1,800 ชีวิตในวันที่ 24 ที่ผ่านมาแล้วมีขบวน แสดงออกถึงความเป็นชาติพันธุ์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ได้มาถวายความจงรักภักดี ในปกป้องและคุ้มครองของสถาบัน พระมหากษัตริย์มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทาง กระทรวงวัฒนธรรมได้มาจัดขึ้นมีการแสดงบูธอะไรต่างๆทำให้ประชาชนทั้งหลาย ชาวภาคเหนือชาวนักท่องเที่ยวชาวแพร่ตื่นตัวและตื่นใจในการมาเที่ยวมาแอ่วสมกับงานที่ว่าม่วนอกม่วนใจ เที่ยวไทยเมืองเหนืองามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮรวมพลคนปีขานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยอันนี้ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่เกิดขึ้นณวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นี้นับว่าเป็นการแสดงออกถึงความรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 นี้และบโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมายุ 70 พรรษาด้วย และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระบรมธาตุช่อแฮก็สมโภชองค์พระบรมธาตุช่อแฮและ วัดพระธาตุช่อแฮมีอายุครบ 16 ปีการยกฐานะจากวัดลาดเป็นวัดพระอารามหลวง จึงเป็นโอกาสเหมาะเจาะของการได้มาทำกิจกรรมพร้อมเพรียงกันทีเดียวนับว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในโอกาสนี้ก็จำเป็นต้องขออนุโมทนากับทุกภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการส่วนท้องถิ่นส่วนศรัทธาประชาชนสาธุชนทั้งหลายผู้มีส่วนร่วมทั้งหลายในการ จัดงาน ทุกงานที่มาลงณเมืองแพร่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนี้ขอทุกท่านได้รับอานิสงส์บุญบารมีทุกท่วนหน้ากันนะได้มีความสุขความเจริญได้มีอายุมั่นขวัญยืนได้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบด้วยควรแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ ขออนุโมทนา
พระธาตุช่อแฮนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนเกิดปีขานผู้ที่เกิดปีขานหรือปีเสือก็สามารถที่จะมาสักการะบูชาที่พระธาตุช่อแฮแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดแพร่ครับโดยเฉพาะในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญที่พระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์ได้จัดกิจกรรมที่สำคัญขึ้นดังที่ท่านได้เล่าให้เราฟังไปแล้วนะครับท่านใดที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาในจังหวัดแพร่ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาสักการะบูชาพระธาตุช่อแฮแห่งนี้เพื่อเป็นบุญบารมีและเป็นบุญกุศลแก่ตนเองครับในชีวิตหนึ่งเรามีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนก็ตามได้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนั้นก็ถือว่าเป็นบุญของเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนักคราและป่าดงดอย